คนบางคนไม่ได้แพ้เพราะเขาแพ้ แต่เพราะเขาหยุดเดินก่อนถึงเส้นชัย หนึ่งในช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่รู้สึกว่าชีวิตไปไม่ไหว ก็คือช่วงที่เงียบที่สุดในหัวใจ ไม่มีใครรู้ว่าเสียงเงียบนั้นดังแค่ไหน ไม่มีใครได้ยินเสียงใจที่แตก ไม่มีใครรู้ว่าเราแทบหายใจไม่ออก เพียงเพราะมันหนักเกินไป และก็ไม่มีใครบอกเราชัดๆว่า ชีวิตไม่ใช่การแข่งขัน แต่เป็นบททดสอบ ไม่ใช่เพื่อหาผู้ชนะ แต่เพื่อวัดว่าใครยังเดินต่อไปได้ บทที่หนึ่งพายุในห้องแคบ ผมเคยรู้จักชายคนหนึ่ง ชื่อของเขาไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญคือ เขาเคยคิดฆ่าตัวตาย ทั้งที่ชีวิตของเขาดูดีพอๆกับโฆษณาประกันชีวิต เขาทำงานบริษัทใหญ่ มีบ้าน มีรถ มีแมว มีบัญชีเงินฝากที่มีตัวเลขยาวกว่าชื่อจริง แต่กลับไม่มีเหตุผลในการตื่นเช้าอีกต่อไป วันหนึ่งเขาตื่นขึ้นมา แล้วตระหนักว่าเขาใช้ชีวิตเพื่อทำงาน หาเงินเพื่อซื้อความสุข แต่ไม่เคยรู้จักความสุขจริง ๆ เลย เขาเกือบกระโดดจากชั้น สิบสอง แต่ในวินาทีนั้นเสียงเล็กๆ กระซิบในใจว่า ไปต่ออีกนิดเถอะ แค่อีกวันเดียว เขาไม่ได้ตัดสินใจอยู่ต่อเพราะเห็นแสงสว่าง แต่เพราะอยากเห็นจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่ยอมแพ้ และนั่นคือวันที่เขาเริ่มมีชีวิต บทที่สอง เดินบนเส้นด้าย คุณเคยเดินบนเส้นด้ายไหม มันบาง มันสั่น มันแทบมองไม่เห็น แต่คุณต้องวางเท้าลงไปอย่างมั่นใจ แม้จะไม่มีหลักประกันใด ๆ ว่าจะไม่ตก การมีชีวิตก็เหมือนกัน ไม่มีใครบอกคุณได้ว่าจะสำเร็จ ไม่มีประกันภัยสำหรับความล้มเหลว ไม่มีประกันสังคมสำหรับความฝัน แต่ก็ไม่มีใครห้ามคุณเดินต่อไป แม้จะกลัว แม้จะเหนื่อย แม้จะหมดหวังคำว่าไปต่อไม่ได้แปลว่าไม่ล้ม มันแปลว่า ล้มแล้วยังเลือกจะลุก บทที่ สาม ความล้มเหลวไม่ใช่คำหยุด ภาษาไทยมีคำว่าล้มเหลว แต่ไม่มีคำว่าล้มแล้วจบ ลองคิดดูให้ดีคำว่าแพ้ มันไม่ใช่คำเต็ม มันต้องเติมคำว่าแล้วหยุดถึงจะจบจริง คนที่แพ้จริงไม่ใช่คนที่พ่ายแพ้ แต่คือคนที่ไม่ยอมเริ่มใหม่ โทมัส เอดิสันล้มเหลวพันครั้งก่อนจะจุดหลอดไฟได้ แต่ทุกครั้งที่มีคนถาม เขากลับบอกว่า ผมแค่หาวิธีที่ไม่ work ไปอีกหนึ่งแบบ และนั่นคือปรัชญาของคนที่ไม่ยอมแพ้ บทที่ สี่ เส้นชัยไม่มีอยู่จริง เราโตมากับคำว่าประสบความสำเร็จ แต่ไม่มีใครบอกเราว่าคำนี้ไม่มีคำจำกัดความ บางคนสำเร็จเพราะมีเงินล้าน บางคนสำเร็จเพราะหายจากโรคร้าย บางคนสำเร็จเพราะได้กลับไปกอดแม่ บางคนสำเร็จ เพราะได้ข้าวครบสามมื้อ ความสำเร็จของแต่ละคนมีรูปทรง สี กลิ่น รส แตกต่างกัน เหมือนงานศิลป์ที่ไม่มีวันตัดสินได้ด้วยคะแนน แต่สิ่งที่เหมือนกันมีอย่างเดียว คนเหล่านั้นไม่ยอมแพ้ในวันที่ไร้แรง ในวันที่ไม่มีใครเชื่อ แม้แต่ตัวเอง บทที่ ห้า เพราะคุณยังอยู่ หากคุณอ่านบทความนี้ แสดงว่าคุณยังอยู่ นั่นคือชัยชนะอย่างหนึ่งแล้ว คุณยังมีโอกาส ที่จะรักตัวเอง ที่จะให้อภัยตัวเอง ที่จะเริ่มใหม่ ที่จะร้องไห้แล้วหัวเราะได้อีก ไม่มีใครเดินได้ทุกวัน แต่ใครๆก็ลุกได้อีกครั้ง ไม่มีเส้นชัยไหนสำคัญเท่า การไม่หยุดก้าวขา คุณไม่ต้องเก่งกว่าใคร ไม่ต้องสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ แค่อย่ายอมแพ้ และถ้าคุณเหนื่อย หยุดพักได้ แต่อย่าหยุดเชื่อว่า ชีวิตไปต่อได้เสมอ หากเราไม่ยอมแพ้ You just can't beat the person who never gives up. Babe Ruth.
ชีวิตไปต่อได้เสมอ หากเราไม่ยอมแพ้ หนึ่ง ผมเคยนั่งอยู่ในห้องเล็กๆ ห้องหนึ่ง มองเพดานที่ไม่มีอะไรเลย มีเพียงรอยแตกร้าวที่ค่อยๆ ยาวขึ้นทุกวัน เหมือนมันจะบอกอะไรบางอย่าง ผมนั่งอยู่ตรงนั้นมานาน นานจนไม่แน่ใจว่าผ่านไปกี่คืนวัน ไฟหลอดเดียวบนเพดานสว่างสลัว เหมือนมันเองก็อ่อนล้าเต็มที เสียงนาฬิกาบอกเวลา แต่เวลาไม่เคยบอกผมว่าจะไปไหนต่อ ชีวิตตอนนั้นไม่ใช่เรื่องของความหวัง มันคือการอยู่รอด ในวันที่ไม่มีเหตุผลจะตื่น แต่ก็ตื่น ไม่ใช่เพราะอยากมีชีวิต แต่เพราะมันยังไม่ถึงเวลาตาย สอง ผมเคยเห็นคนร้องไห้เงียบๆกลางรถไฟใต้ดิน ไม่มีเสียง ไม่มีน้ำตาไหลออกมามากนัก แต่มันมากพอให้คนข้างๆ ขยับตัวเลี่ยงออกไป ในเมืองใหญ่ น้ำตาไม่ใช่เรื่องแปลก แต่คนที่ยังเดินต่อไปได้หลังจากน้ำตาไหลนั้น คือสิ่งที่แปลกประหลาดกว่า เขาอาจกำลังจะไปทำงาน อาจจะเพิ่งถูกทิ้ง อาจจะกำลังสิ้นหวัง แต่เขายังนั่งตรงนั้น ยังรอให้ถึงสถานีถัดไป บางทีแค่นั้นก็พอแล้ว สาม ผมเคยเดินบนถนนที่ว่างเปล่าตอนตีสาม มีแสงไฟจากเสาไฟต้นเว้นต้น มีเงาคลุมหน้าเหมือนผ้าดำ เสียงรองเท้าแตะกับพื้นซีเมนต์คือเสียงเดียวที่บอกว่าผมยังมีตัวตน ตอนนั้นผมไม่มีเงิน ไม่มีเป้าหมาย ไม่มีอนาคตให้จินตนาการ มีแค่ลมหายใจกับคำถามว่าจะเดินต่อไปทำไม แต่ผมก็เดิน เพราะไม่รู้จะทำอะไรอย่างอื่น ชีวิตบางช่วงไม่ต้องการเหตุผล ต้องการแค่จังหวะการก้าว ทีละก้าว ต่อไปเรื่อยๆ สี่ มีคนถามว่า เราควรมีความฝันไหม ผมเคยคิดว่าควร แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจ บางทีแค่มีข้าวกิน มีที่นอน มีใครสักคนโทรมาหา แค่ถามว่า เป็นไงบ้าง ก็อาจเพียงพอแล้วสำหรับวันที่ไม่มีอะไรเป็นไปอย่างใจ เราไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องประสบความสำเร็จ ไม่ต้องชนะใคร เราแค่ต้องไม่แพ้ แก่ความว่างเปล่าข้างใน ห้า ผมเคยยืนอยู่กลางฝน ไม่มีร่ม ไม่มีใคร เปียกไปทั้งตัว หนาว แต่รู้สึกว่าตัวเองยังมีอยู่จริง มันเจ็บ แต่มันคือความจริง บางครั้ง ความเจ็บก็เป็นเครื่องยืนยันว่า เรายังไม่ได้ตาย ชีวิตไปต่อได้เสมอ ไม่ใช่เพราะมันง่าย แต่มันไม่จบจนกว่าเราจะยอมแพ้ คนที่ยังเดินอยู่ แม้จะเหนื่อย แม้จะไม่รู้จะไปไหน คือคนที่กล้าหาญที่สุด ในโลกที่เต็มไปด้วยคนล้มเลิก การไม่ยอมแพ้ ไม่ได้ทำให้เราชนะ แต่มันทำให้เรายังเป็นมนุษย์ มีอยู่วันหนึ่ง ผมนั่งอยู่ริมหน้าต่างร้านกาแฟ ฝนตก กาแฟร้อน เพลงเบาๆคลอในร้านที่คนน้อยจนนับนิ้วได้ ฟ้าเทาหนักๆข้างนอก เหมือนโลกไม่อยากขยับตัว วันนั้นผมรู้สึกว่าชีวิตก็คงเป็นแบบนั้น บางวันมันเทา บางวันมันเฉา บางวันเรารู้สึกว่าเดินไปไหนก็เปียก แต่นั่นแหละ ชีวิตมันก็ไม่เคยสวยใสตลอดเวลานี่นะ ตอนเด็กๆ เราวิ่งไล่ฝัน โตขึ้น เราวิ่งหนีความผิดหวัง เคยคิดไหมว่าทำไมตอนเด็ก เราล้มแล้วลุกง่าย แต่พอโตมา ล้มทีเหมือนจะไม่อยากลุกอีกเลย ผมว่าไม่ใช่เพราะเราเจ็บกว่า แต่เพราะเราคิดเยอะกว่า เราคิดไปก่อนว่ามันคงไม่ดีขึ้นหรอก เราคาดการณ์ความพังไว้ล่วงหน้า จนลืมว่าความเป็นจริง มันก็แค่ตอนนี้ ตอนนี้อาจจะยังไม่ดี แต่ก็ยังไม่จบ ชีวิตไม่ได้ปิดฉากตอนเราท้อ มันยังอยู่ตรงหน้า เหมือนกาแฟในแก้วนี้ที่ยังอุ่นอยู่ แม้ฝนจะตก ผมเคยมีช่วงที่ชีวิตเหมือนขี่จักรยานขึ้นเนิน ถีบยังไงก็ไม่ถึงยอด แต่ก็แปลก ตรงจุดที่คิดว่าจะยอมแพ้ ถ้าเราถีบต่ออีกนิด แค่นิดเดียวจริงๆ มันก็ถึงยอดเนินแบบงงๆ บางที ชีวิตมันก็อยากลองใจเรานิดหนึ่ง ลองถามดูว่า จะยังไปต่อไหม ถ้ามันยากกว่านี้อีกนิด และถ้าเราบอกว่า ไปต่อ มันก็จะค่อยๆเบาแรงลง คล้ายๆคนที่แกล้งดุ แล้วแอบยิ้มในใจ เราอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนใคร แต่แค่ไม่ยอมแพ้ มันก็เป็นชัยชนะเล็กๆแล้ว เหมือนคนที่ฝึกวิ่ง วันที่ออกวิ่งทั้งที่ขี้เกียจ นั่นแหละ เป็นวันที่เราชนะตัวเองได้มากกว่าวันที่วิ่งเร็วที่สุดซะอีก การไม่ยอมแพ้อาจไม่ทำให้เราชนะในทันที แต่มันทำให้เราอยู่บนเส้นทาง นานพอที่จะไปถึงที่ที่อยากไป ทุกครั้งที่เราไม่ยอมแพ้ คือการกระซิบบอกตัวเองว่า ฉันยังเชื่อ เชื่อในตัวเอง เชื่อในชีวิต เชื่อในวันพรุ่งนี้ แม้มันยังไม่มาถึง บางทีเราไม่ต้องมีคำตอบ ไม่ต้องรู้ทุกอย่าง ไม่ต้องมั่นใจ ขอแค่ยังเดินต่อ แค่ยังลุกขึ้น แค่ยังหายใจ เพราะทุกครั้งที่เราผ่านมันไปได้ เราจะรู้ว่า เออ จริงด้วย ชีวิตไปต่อได้เสมอ แม้จะไม่ได้ง่าย แต่ถ้าไม่ยอมแพ้ มันก็เป็นไปได้ In the middle of difficulty lies opportunity by Albert Einstein ใจกลางของความลำบาก มีโอกาสซ่อนอยู่
ในบทกวีของ Rainer Maria Rilke มีประโยคหนึ่งที่ว่า Let everything happen to you, beauty and terror. Just keep going. No feelings is final. ให้ทุกสิ่งเกิดขึ้นกับคุณ ทั้งความงดงามและความน่าสะพรึง จงเดินต่อไป ไม่มีความรู้สึกใดที่เป็นบทสุดท้าย เราอาจลืมไปว่า ชีวิตไม่เคยนิ่งอยู่กับที่ แต่เรานั่นแหละ ที่หยุดอยู่กับที่ อยู่กับความเสียใจเดิมๆ อยู่กับคำถามที่ไม่มีคำตอบ อยู่กับความพ่ายแพ้ที่อาจเกิดขึ้นเพียงชั่วขณะ แต่เรากลับยืดมันให้ยาว ด้วยใจของเราเอง หากเราเปรียบชีวิตเป็นหนังสือ ความล้มเหลวคงเป็นเพียงหนึ่งในบท แต่มนุษย์จำนวนมาก เลือกหยุดอ่าน เพียงเพราะไม่ชอบตอนนั้น ขณะที่เวลายังคงเขียนบทถัดไปต่อไปเรื่อยๆ แม้เราจะปิดหนังสือลงก็ตาม ในภาษาญี่ปุ่นมีคำว่า คินสึกิ คือศิลปะการซ่อมแซมเครื่องปั้นดินเผาที่แตก ด้วยการใช้ทองหลอมเป็นตัวประสาน มันไม่ได้ซ่อนรอยร้าว แต่ขับเน้นมันให้เห็น เพื่อบอกว่าการแตกหักไม่ได้ลดคุณค่า แต่กลับเพิ่มคุณลักษณ์บางอย่างที่ไม่มีทางเกิดขึ้นได้ จากความสมบูรณ์แบบตั้งแต่ต้น ความล้มเหลวก็เช่นกัน บางครั้งมันไม่ได้มาทำลายเรา แต่มันมาเปิดเผยรอยต่อที่เราควรเยียวยาด้วยมือของเราเอง ไม่ใช่เพื่อกลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่เพื่อกลายเป็นสิ่งใหม่ที่แกร่งกว่าเดิม คำถามคือ เรายังเชื่อในพรุ่งนี้หรือไม่ พรุ่งนี้ที่ไม่เหมือนเมื่อวาน พรุ่งนี้ที่ไม่รับประกันอะไร นอกจากการเริ่มต้นใหม่ เรายังพร้อมหรือไม่ที่จะเดินทางต่อไป แม้จะไม่มีแผนที่ แม้จะไม่รู้ว่าเส้นทางจะพาไปที่ใด แม้จะยังเจ็บอยู่ การไม่ยอมแพ้ บางครั้งไม่ใช่เพราะเรามีแรงมากพอ แต่เพราะเรายอมรับว่า ความหวัง แม้บางเบา ก็เพียงพอที่จะทำให้เรายังขยับตัวได้ ในภาพยนตร์เรื่อง The Hours มีตัวละครหนึ่งที่พูดว่า I remember one morning getting up at dawn. There was such a sense of possibility. You know, that feeling. And I remember thinking to myself, this is the beginning of happiness. ความสุขไม่ได้เกิดจากความสำเร็จ แต่มันตั้งต้นที่ ความเป็นไปได้ เช้าไหนที่เรายังรู้สึกว่า วันนี้อาจมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลง วันนี้เราอาจได้ยินประโยคใหม่ๆ ได้เจอคนที่เราไม่รู้จัก หรือแค่รู้สึกดีกับตัวเองขึ้นเพียงเล็กน้อย นั่นคือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่ยังไปต่อได้เสมอ ไม่มีความทุกข์ใดเป็นนิรันดร์ ไม่มีบทใดในชีวิตที่ต้องจบลงด้วยการแพ้ หากเรายังเลือกที่จะไม่ปิดหนังสือเล่มนี้ หากเรายังพร้อมที่จะหันหน้าเข้าสู่แสง แม้เพียงหนึ่งลำเล็กๆ ที่ลอดผ่านม่านเมฆหนา ชีวิต ไปต่อได้เสมอ ไม่ใช่เพราะมันใจดี แต่เพราะมันยังรักเรา ในแบบที่เรายังไม่เข้าใจ ความไม่ยอมแพ้ ไม่ได้ทำให้เราชนะทุกครั้ง แต่มันทำให้เรายังได้อยู่ในเกมนี้ ได้หายใจ ได้รัก ได้ล้มอีกครั้ง และสุดท้าย ได้ลุกขึ้นใหม่อีกครั้ง ชีวิตไปต่อได้เสมอ หากเราไม่ยอมแพ้
Winners never quit. Quitters never win. ผู้ชนะไม่ยอมแพ้ ผู้แพ้ยอมแพ้ก่อนชนะเสมอ หนึ่ง. คุณยังหายใจอยู่ แปลว่าคุณยังไปต่อได้ ไม่ว่าคุณจะล้มมากี่ครั้ง ชีวิตไม่วัดที่จำนวนครั้งที่คุณล้ม แต่ชีวิตวัดที่จำนวนครั้งที่คุณลุกขึ้นมาใหม่ และคนที่สำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่คือคนที่ไม่เคยอยู่กับพื้น นานเกินไป สอง ล้มเท่ากับเรียนรู้ แพ้เท่ากับเติบโต ล้มแล้วเรียนรู้ คุณกำลังอัปเกรดชีวิตตัวเอง ไม่มีใครสำเร็จเพราะทุกอย่างราบรื่น ทุกความสำเร็จล้วนผ่านความพ่ายแพ้มาเป็นร้อยครั้ง ตัวอย่างจริงจากโลก โทมัส เอดิสัน ล้มเหลวพันครั้งก่อนสร้างหลอดไฟ I have not failed. I've just found a thousand ways that won't work. แจ็ค หม่าถูกปฏิเสธงาน สามสิบ กว่าครั้ง แม้แต่ เค เอฟ ซี ยังไม่รับ แต่เขาไม่เคยหยุด และกลายเป็นเจ้าของอาลีบาบาในวันนี้ ทุกครั้งที่คุณพลาด คือการสะสมทุนทางประสบการณ์ ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ ความพลาดครั้งที่ ร้อย อาจคือกุญแจไปสู่ความเปลี่ยนแปลงครั้งที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต สาม อย่ายอมแพ้ก่อนถึงเส้นชัย ภาพที่น่าเศร้าที่สุดในสนามวิ่ง ไม่ใช่คนที่วิ่งแพ้ แต่คือคนที่หยุดวิ่ง ทั้งที่เส้นชัยอยู่ใกล้แค่เอื้อม คุณไม่มีวันรู้หรอกว่าอีกก้าวเลี้ยวข้างหน้า จะพาชีวิตคุณเปลี่ยนแค่ไหน สิ่งที่ทำให้คนไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีพรสวรรค์ แต่เพราะเขายอมแพ้ก่อนเวลา Success is not final. Failure is not fatal. It is the courage to continue that counts. By Winston Churchill. สี่ เปลี่ยน mindset เท่ากับเปลี่ยนชีวิต สิ่งที่ผมย้ำเสมอในทุกเวทีคือ ชีวิตไม่ได้ขึ้นกับโชค แต่ขึ้นกับทัศนคติ หรือที่เรียกว่า attitude คนที่มี growth mindset จะมองความล้มเหลวเป็นโอกาส คนที่มี fixed mindset จะมองมันเป็นเครื่องยืนยันว่าเราไม่เก่ง เปลี่ยนคำว่าทำไม่ได้ เป็นยังไม่ถึงเวลา เปลี่ยนคำว่าพลาดอีกแล้ว เป็นเรียนรู้เพิ่มเติม เปลี่ยนคำว่าไม่มีทางไปต่อ เป็นมีอีกทางที่ยังไม่ลอง เมื่อคุณคิดแบบนี้ พลังในตัวคุณจะกลับมา คุณจะกล้าลุก กล้าสู้ และที่สำคัญ กล้าเชื่อในตัวเองอีกครั้ง ห้า ฝึกตัวเองให้ไม่ถอยง่าย ๆ คุณไม่ต้องเก่งที่สุด คุณไม่ต้องเร็วที่สุด แต่คุณต้องทนได้นานที่สุด และไม่ถอยง่ายๆ แค่นั้นคุณก็จะชนะในที่สุด ผมอยากฝากกฎ สาม ข้อไว้ให้คุณ กฎที่ หนึ่ง ล้มได้ แต่ต้องลุกไว กฎที่ สอง ถอยได้ แต่ต้องกลับมาแรงกว่าเดิม กฎที่ สาม แพ้ได้ แต่อย่ายอมแพ้ สรุป ความพ่ายแพ้ไม่ใช่จุดจบ ความล้มเหลวไม่ใช่บทสรุป ความทุกข์ไม่ใช่คำตัดสิน ถ้าคุณยังไม่ยอมแพ้ ชีวิตยังไปต่อให้คุณเสมอ คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งเร็ว แค่อย่าหยุดเดิน